ก็พี่หมอพูดตัวนโยบายไปแล้วทั้งหมดทั้งมวลสิบสองข้อมันมีนโยบายหลายๆอย่างที่พี่หมอไม่พูดถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องพูดนะ ตัวของเอ่อ คณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยมันมีแค่ประมาณแค่สองปีเองเนาะสิบสองข้อของพี่หมอเนี่ยพูดจบก็เป็นบุญหลายละนะเพราะงั้นเนี่ยนโยบายหลายๆอย่างที่พี่หมอคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะทำบ่ได้นะอย่างเช่นนโยบาย ธนาคารเนาะประกันสังคมโอ้โหพี่หมอว่ายากมาก ตัวโรงพยาบาลประกันสังคมจะเอาไปทำอะไรฮะเราจะมีเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเหรอธนาคารเรามีวิทยาลัยประกันสังคมเหรอวิทยาลัยการแพทย์เหรอมันเป็นไปไม่ได้เนาะอะอะไรล่ะที่พี่หมอคิดว่าเอ๊ะควรจะเรียกร้องให้เราอย่างเช่นค่าทำฟันถูกไหมฮะ ค่าทำฟันนะ คนที่ไม่ใช้เนาะอาจจะต้องเก็บสะสมได้สะสมเพื่ออะไร ค่าทำฟันเก้าร้อยบาท คลินิกเนี่ยดีๆทำไม่ได้นะครับจะต้องเอ่อสะสมสัก สองถึงสาม ปีเนาะ สองปีได้ หนึ่งพันแปดร้อย สามปีได้ได้ สองพันเจ็ดร้อย เนาะ สี่ปีได้ สามพันหกร้อย เนาะห้าปีได้ สี่พันห้าร้อย หกปีได้ ห้าพันสี่ร้อย แบบนี้พอแน่ๆอ่ะพี่หมอคิดว่าถ้าสมมุติเนาะมีเวลาพออาจจะเป็นข้อที่สิบสามก็คือสาสามารถสะสมค่าทำฟันได้นะครับฟันพี่หมอสวยแล้วก็ ค่าอะไรอีกอีกข้อหนึ่งก็คือผู้ชายเวลาท้อง เบิกค่าเลี้ยงลูก ไม่ได้ได้นะแต่ว่ามันจะมีคู่สมรสเนาะที่เป็นผู้ประกันตนแบบทั้งสามีและภรรยาพี่หมอขอเสนอเนาะสามารถเบิกได้ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นค่าคลอดเนาะ ค่า หยุดพักเนาะจากการคลอดหรือแม้กระทั่งค่าเลี้ยงดูบุตรเนาะสมมุติว่าสามีภรรยามีลูกคนหนึ่งแทนที่จะเบิกได้แค่แปดร้อยพี่หมอให้เบิกไปเลยทั้งสองคนถ้าสองคนนั้นเป็นผู้ประกันตนเนาะอาจจะเป็นข้อที่สิบสามแล้วก็สิบสี่นะที่พี่หมอคิดว่าจะ เสนอเพิ่มเติมที่ถ้าเป็นนโยบายที่นอกเหนือจากสิบสองข้อที่พี่หมอคิดว่าเพียงพอและพอเพียงแล้วครับ สวยงามนะครับก็ตะกี้เริ่มพูดไปข้อหนึ่งเนาะเราพูดนโยบายข้อที่สิบสามนะครับพูดไปแล้วเรื่องของการทำฟันแล้วก็นโยบายข้อที่สิบสี่นะครับเรื่องของการที่สามีภรรยาเป็นผู้ประกันตนทั้งคู่ข้อที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของผู้ที่รับบำนาญชราภาพเนาะ ในเมื่อกฎหมายล่าสุดเนาะเมื่อปีที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ ตัวเมษายนให้คนที่เสียชีวิตเนี่ยสามารถที่จะ เหลือ จำนวนหกสิบเดือนเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนาะผู้รับประโยชน์เนาะลูกคู่สมรสตัวพ่อแม่จะได้รับส่วนที่เหลือ เป็นอีกความคิดหนึ่งก็คือเรื่องของตัวบำนาญจ่ายล่วงหน้านั่นเองเนาะก็จ่ายมาเลยดีกว่าเนาะหกสิบเดือนสุดท้ายเป็นข้อที่ ถ้ามีเวลาจะพูดแล้วก็เสริมในข้อนี้ก็คือคนที่รับบำนาญชราภาพรับไปเลยหกสิบเดือนหลังจากครบหกสิบเดือนแล้วค่อยมานับมารับใหม่เพิ่มทีละเดือนทีละเดือนไปจนเสียชีวิตครับ
โอเค